ด่วนเลยพี่น้องตอนนี้เลย ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานวันศุกร์ ได้เฮ็ดเทื่อแรกนะครับ ฝนตกห่ำ บรรยากาศหนาว ใส่เสื้อแขนยาวสองสามตัวพี่น้อง เอ้า มื้อนี้มาเบิ่งน้ำดอกไม้นะครับ นายจ้างให้เฮ็ดผู้เดียวเลยพี่น้อง เอ้า พาเบิ่งจักคราวนะครับ กะเพิ่งมานะครับ เข้า 2 โมง เลิก 4 โมงนะครับ เฮ็ด 2 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย นะครับ เอา 2 ชั่วโมงก็เอา สู้ๆ นี่ครับ มากะมื้อนี้หน้าที่ที่เพิ่นสั่งกะว่าให้มาเบิ่งน้ำอันใดแห้งอันใดนั้นกะหดนะครับ หดน้ำหดหยังนะครับ นี่ครับ นี่คือดอกสตรอเบอเรียเด้อพี่น้องนะครับ งามบ่พี่น้องนะครับ ดอกสตรอเบอเรียครับ งามๆ นะครับ เบิ่งค่ำนี้แล้วนะครับ ก็สิขึ้นนะครับ ขึ้นไปเบิ่งค่ำเทิงๆ นะครับ นะครับ นี่ครับผม ดอกไม้ พาเบิ่งดอกไม้ยามเช้าพี่น้อง วันศุกร์ครับ ได้เฮ็ดงานเนาะ นี่ครับผม นี่ค่ำล่างพี่น้อง นี่ก็กำลังสิพอดีขายนะครับ นี่นะครับ นี่อลิปังกัวนะครับ อันนี้ปิทูเนียนะครับ นี่ครับ ปิทูเนียสีขาวพี่น้อง อันนี้สีม่วงนะครับ เอา โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างเทิงกันเด้อบัดนี้นะครับ นี่ละเหตุงานมื้อนี้ครับผม ย่างเบิ่งน้ำเบิ่งในเบิ่งความเรียบร้อยนะครับ นะครับ ถ้ามันฮ้อนสิได้เปิดไอ้ผ้ายางขึ้น แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ฮ้อนเด้อพี่น้อง ก็เลยสิบ่ได้เปิดนะครับ นี่นะครับ ดอกไม้นะ งามๆ พี่น้อง เอามาให้เบิ่งงานสวนดอกไม้ในอิสราเอลครับผม ไปเรื่อยๆ ครับ มาครับผม หลังจากเฮาเบิ่งน้ำเบิ่งหยังแล้วแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 40 นาที เฮาก็มาล้างโต๊ะพี่น้องนี่ มาล้างโต๊ะเอาไว้ใส่ดอกไม้นะครับ ไว้เอาดอกไม้มาเสียบนะครับ ล้างพื้นล้างหยังนะครับผม งานนะครับ เฮ็ด 2 ชั่วโมงสิมีประมาณนี้นะครับ ฝนก็ตกเหยาะๆ แยะๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศน่านอนขนาดพี่น้องครับ นี่ครับ เอาเบิ่งครับ ล้างโต๊ะ ล้างมาแล้วนะครับ ก็สิล้างทางพื้นครับ มันฉีดใบไม้ฉีดหยังนะครับ ออกไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม มื้อนี้บ่มีงานเก็บเด้อพี่น้องนะครับ งานเก็บบ่มีนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ ล้างพื้นล้างหยังไปนะครับ แรงงานไทยนิดเดียวพี่น้อง งานสวนดอกไม้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ฉีดใบไม้ใบหยังไปนะครับ ฝนตกนะครับผม บรรยากาศน่านอนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ย่านได้กินต้มมาม่าแล้วก็เข้านอนอยู่ผมก็ได้ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ พาเบิ่งดอกไม้ ล้างพื้น ดอกไม้อยู่ค่ำนี้ก็เริ่มขายหมดแล้วพี่น้องนะครับ ขายหมดแล้วนะครับ ครับ ก็สิพามาเบิ่งดอก เดี๋ยวกินน้ำก่อน ดอกไอ้จีรานิวมนะครับ อันนี้เป็นดอกจีรานิวมนะครับ สีคล้ายๆ ดอกกุหลาบบ้านเฮาล่ะพี่น้องนะครับ นี่พี่น้อง คล้ายดอกกุหลาบบ้านเฮาปะ ประมาณนี้นะครับ สีชมพูนะครับ สีแดงนะครับ สีขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลายๆ สีนะครับ นี่ครับ งามเลย เอา โอเคครับ คลิปนี้เฮ็ดงานวันศุกร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็มีงานทำนะครับ ดีแล้วพี่น้องนะครับ เฮ็ดชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็เฮ็ดเอานะพี่น้องเนาะ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ